วันนี้พามาชมนะครับงานติดตั้งเทอร์โบนะครับใส่คูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ตัว dt ครับ คันนี้นะครับเราบิวขึ้นไปขายนะครับรถเช็คสภาพใหม่ทั้งหมดนะครับสวยๆเลยครับตัวนี้ยางใหม่สี่เส้นใบดันใหม่นะครับ ติดตั้งเทอร์โบหนึ่งลูกครับ คันนี้เท่าไหร่ดีช่างสี่แสนสาม ฮะ จากจากเท่าไหร่นะจากจากห้าแสนไม่ขายขายสี่แสนสามอ่ะฟังเสียงหนะครับสตาร์ทเลย โอ้หวีดหวานครับ เร่งหน่อย เอาแห้งแห้ง อ่าท่านใดที่สนใจนะครับสำหรับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ครับ คันนี้ เซตเทอร์โบให้ใหม่หนึ่งลูกครับเป็นอ่าเทอร์โบนะครับอ่าแปรผันนะครับของ บี จี เอส นะครับ กรองอากาศใหม่ครับแป๊บไฮดรอลิกใหม่รถเช็คสภาพพร้อมใช้ครับราคาเพียง สี่แสนสามหมื่น บาทครับเล่มทะเบียน เอกสารชุดโอนพร้อมนะครับคันนี้เป็นคูโบต้านะครับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ตัว dt นะครับทำโฉมเป็น เอส พี นะครับ ตัวนี้ก็จะมีนะครับใส่ท่อซิ่งนะครับใส่หน้ากากแล้วก็ใส่เสาค้ำหลังคาให้นะครับก็คือชุดแต่งไปเต็มเหมือนคันนี้ครับ คันนี้ก็เซ็ตเทอร์โบเหมือนกันนะครับก็จะใส่หน้ากากให้เหมือนกันหรือว่าใครงบไม่ถึงครับอยากได้สามสิบหกคันนี้ก็อยู่ที่ราคา สามแสนห้าหมื่น นะครับตัวนี้ก็เช็คใหม่ครับโอเคพี่เบียร์ อ่า สวยๆครับ